สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะดวงรายวันค่ะ ดวงคนเกิดทั้ง เจ็ด วันนะคะ ประจำวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็เปิดไพ่นะอ่านดวงนะด้วยแม่หมอติ่งน้อยนะคะ เช่นเคยนะคะ มาเจอกันทุกวันเรื่องของการงานการเงินความรักและก็สุขภาพ แม่หมอมีเลขนำโชคจากหน้าไพ่ให้ทุกท่านนำไปเสริมความมั่นใจในการกระทำการต่างๆด้วยนะคะ สำหรับสีมงคลวันศุกร์นี้นะคะ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใครต้องการเสริมดวงเรื่องความรักความสัมพันธ์เราใช้สีแดงเป็นหลักนะคะ ยกเว้นคนเกิดวันจันทร์ การงานความสำเร็จจะเป็นเหลืองกับขาวยกเว้นคนเกิดวันอังคารค่ะ เรื่องเงินเงินทองทองใช้สีชมพูเป็นหลักนะคะ ยกเว้นคนเกิดวันพุธ ส่วนสีที่ควรจะหลีกเลี่ยงวันนี้คือดำกับเทาค่ะ เรามาเริ่มที่คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ศุกร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคม เลขนำโชคของคุณค่ะ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หก เรื่องการงานถือว่าวันนี้ก็สบายอกสบายใจกันไปนะคะ คุณเองอาจจะไม่ได้มีเรื่องที่จะต้องมาเร่งรีบนะคะ หรือจะ ทำอะไรที่มันวุ่นวายนัก มันเหมือนกับ คุณอยากที่จะสบายๆมากกว่านะคะ ทำตามใจตัวเอง ฉันอยากทำ ฉันก็ทำ ไม่อยากทำ ฉันก็อยู่เฉยๆนะคะ บางท่านอาจจะมีเรื่องของ ไอเดียความคิดสร้างสรรค์นะคะ หรือความอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ใครที่คิดว่าเออฉันจะลงมือทำอันนั้นดีกว่า ทำอันนี้ดีกว่านะคะ เพื่ออะไรใหม่ๆในเรื่องของการงาน จริงๆไอเดียดี นะ ความเอาจริงเอาจังก็มีในระดับหนึ่งเนาะ แต่เพียงแต่ว่าสิ่งที่จะต้องเพิ่มคือความระมัดระวัง บางทีจะมีประมาทมีแบบคิดไม่รอบคอบนะคะ เพราะฉะนั้นทำงานอะไรก็ตามแต่ไม่ว่าใหม่หรือเก่านะคะ เน้นที่ความละเอียดรอบคอบให้ให้มากกว่าเดิมด้วย มันมันมีแนวโน้มว่าเราจะด่วนตัดสินใจหรือทำอะไรที่แบบว่าไม่ค่อยระมัดระวังหรือติดประมาทหน่อยนะคะ อาจจะเกิดความเสียหายในอนาคตหรือว่าอาจจะเสียเวลาก็ได้เนาะ เพราะฉะนั้นคิดให้ถี่ถ้วนแล้วก็ ตั้งอกตั้งใจในการทำงานนะคะ ให้มากขึ้น บางทีเราเราใช้ เขาเรียกว่าอยากติดสบายไปหน่อยนะ ติดสบายติดขี้เกียจเนาะ ส่วนการเงินนะคะดีนะ การเงินแม่หมอมองว่าคนที่การเงินดีอยู่แล้วนะคะ จะมีโอกาสใหม่ๆนะคะ ที่จะทำเงินทำทองได้มากกว่าเดิม มันจะดีไปได้ยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีกนะคะ เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนในรูปแบบถึง การใช้เงินรูปแบบการหาเงินบ้าง ส่วนคนที่เคยมีปัญหาการเงินมาก่อนหน้านะทุกอย่างกำลังจะดีขึ้นแล้วเนาะ มันเหมือนกับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มก้าวต่อไปข้างหน้า คุณอาจจะมีอะไรใหม่ๆทำนะคะ มีจุดเปลี่ยนที่จะทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าเออเงินเราอะ ที่เดือดร้อนมามันจะดีขึ้นแล้วนะ เพราะฉะนั้นนะคะอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนตัวเอง วางแผนการเงินใหม่ หรือวางแผนในการทำอะไรใหม่ๆนะคะ อาจจะหาความรู้เพิ่มเติมเพื่อที่จะหาเงินได้มากขึ้น ความรักจะเครียดหน่อยคนโสดก็มีเรื่องไม่สบายใจนะคะอาจจะมีเรื่องผิดหวังมันออกแนวผิดหวังมากกว่าจะสมหวัง นะแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ไม่ว่าเราจะ เราจะต้องการหรือไม่ต้องการเนาะมันอาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราแบบหน้ามือเป็นหลังมือก็ได้คนที่ยังไม่ได้รักใครชอบใครเราอาจจะมีความรู้สึกเหมือนกับเอออยู่ดีๆก็มีสถานการณ์บางอย่างเกิดขึ้นทำให้คุณแบบ เอ่อตกใจไม่สบายใจอะไรแบบนี้เนาะ นะหรือจะปล่อยวางเรื่องราวอดีตและนะฉันจะก้าวต่อไปข้างหน้าและฉันจะเป็นคนโสดที่มีความสุขแล้วก็อาจจะเศร้าใจเป็นวันสุดท้ายก็เป็นไปได้นะคะคนที่รักใครชอบใครหรือแอบชอบอยู่วันนี้ผิดหวังมากกว่าสมหวังเพราะนั้นเราไม่ต้องไปคาดหวังนะ คนมีแฟนมีคู่ต้องระวังการทะเลาะเบาะแว้งนะการที่ใช้อารมณ์ต่อกันนะมันเหมือนกับว่าที่ผ่านมาถ้าคุณความสัมพันธ์ดีอยู่แล้วเนี่ยคุณก็ต้องระวังว่าเออวันนี้ฉันไม่ทะเลาะกับแฟนนะฉันจะประคับประคองฉันจะอดทนจะไม่พูดแรงๆใส่กันส่วนคนที่ทะเลาะกันอยู่แล้วนะถ้าสมมุติว่ามาพูดมาคุยมาเคลียร์ปัญหากันโอกาสแตกหักก็มีสูงแต่ถ้าเราอดทนไปก่อนเดี๋ยวรอเอ่อหาวิธีแก้ไขปัญหานะคะคิดให้ถี่ถ้วนก็ค่อยมาคุยกันก็น่าจะดีกว่าเนาะอ่ะลองพิจารณาดูนะคะ วันนี้ไม่ค่อยสบายใจ เรื่องสุขภาพยังถือว่าสมบูรณ์แข็งแรง ถ้าจะมีปัญหาบ้างเล็กๆน้อยๆนะก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของเอ่อพวกหลอดลมนะปอดระบบทางเดินหายใจนะปวดขงปวดแขนปวดหัวอะไรแบบนี้นะคะจากการคล่ำเคร่งกับเรื่องราวบางเรื่องนะก็ดูแลตามอาการเนาะ แต่โดยรวมยังถือเป็นคนที่แข็งแรงนะคะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ เลขนำโชคคนเกิดวันจันทร์สองศูนย์นะคะสองศูนย์ การงานวันนี้อาจจะไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่ในมีเรื่องทำให้หงุดหงิดมีเรื่องทำให้รำคาญใจมันเป็นปัญหาจุกจิกซึ่งปัญหาอาจจะเกิดจากหนึ่งความมั่นอกมั่นใจในตัวเองของคุณนะพอเรามั่นใจมันก็ทำให้คนอื่นทำอะไรไม่ถูกใจคุณคนอื่นทำอะไรไม่ได้ ตามที่คุณต้องการหรือที่คุณคาดหวังเอาไว้หรือบางทีอาจจะมีปัญหากับคนรอบข้างนะคะพูดคุยไม่เข้าใจกันประมาณนี้ นะต้องพยายามปล่อยวาง ปล่อยวางแล้วก็ไม่ต้องไปคิดเรื่องจุกจิกเล็กน้อยนะขอแค่ว่าเออโอเคละนะไม่มีใครทำอะไรถูกใจเราแล้วก็ทำงานในหน้าที่ของเราไปนะคะ เรื่องการเงินยังมีใช้จ่ายนะมีน้อยใช้น้อยนะคะมีเยอะใช้เยอะแต่เราจะค่อนข้างที่จะกังวลใจกับเรื่องราวในอนาคตมากกว่าวันนี้มันไม่มีปัญหาถ้าคุณไม่คิดกังวลเรื่องอนาคตมากจนเกินไปไม่อ่อนไหวกับปัญหา ในอนาคตจนเกินไปแล้วแค่ดูแลแค่วันนี้ก็ถือว่าผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะเรื่องเงินเงินทองทองนะถ้าไปติดต่อเรื่องการเงินนะคะติดต่อผู้หญิงจะได้รับความช่วยเหลือและได้รับความสะดวกมากกว่า ความรักดีนะคะ คนโสดวันนี้มีโอกาสเจอถูกใจแบบไม่ทันตั้งตัวนะ เจอคนที่ใช่ เจอคนที่รู้สึกเหมือนกับว่าเอ้ย เหมือนรู้จักกันมานานแสนนานนะคะ เรียกได้ว่าอาจจะเจอรักแรกพบก็ได้ในวันนี้ อนาคตเราไม่รู้หรอกว่าจะพัฒนาได้หรือเปล่า แต่อย่างน้อยวันนี้เรารู้สึกว่า เอ้ย ฉันเจอคนที่ฉันรอมานาน เมื่อเหมือน เหมือนรู้จักกันมานานเนาะ บางท่านก็อาจจะเป็นแฟนเก่าคนเก่านะคะ วนเวียนกลับมาพูดคุย หรือมาเคลียร์ปัญหากันให้เรียบร้อยในวันนี้ คนมีแฟนมีคู่นะ อาจจะมีการวางแผนอนาคตร่วมกัน ทุกสิ่งทุกอย่างมันชัดเจนมากขึ้น คุณจะรู้ว่าคุณจะก้าวต่อไปกับคนรักของคุณไปในทิศทางไหนนะ คนที่มีปัญหากันมาก่อน มีเรื่องงอน มีเรื่องน้อยใจ ก็จะได้ปรับความเข้าใจช่วยกันหาทางออกจากปัญหาได้นะคะ มันจะชัดเจนมากขึ้น สุขภาพถือว่าสมบูรณ์แข็งแรง แต่ความเครียด ความหงุดหงิด ความกดดันในเรื่องของการงาน หรือการทุ่มเทที่มากเกินไป เอาจริงเอาจังมากเกินไป อาจจะทำให้แบบไมเกรนขึ้นได้นะ อันนี้ถือเป็นเรื่องปัญหาเล็กๆน้อยๆ แต่พักผ่อนหรือทำใจให้สบายผ่อนคลายก็จะดีขึ้นนะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะ เลขนำโชคคนเกิดวันอังคาร ห้าแปดเก้า นะคะ ห้าแปดเก้า การงานวันนี้ไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่ ใช้คำว่าต้องระมัดระวังอารมณ์ ความใจร้อน แล้วก็คำพูดคำจาที่แรงๆของคุณ ความมั่นอกมั่นใจที่มากเกินไป มีโอกาสที่จะมีปัญหากระทบกระทั่งกับเพื่อนร่วมงาน กับหุ้นส่วน หรือแม้กระทั่งกับเจ้านายนะ ด้วยความเห็นที่ไม่ตรงกัน ไม่ยอมฟังกันนั่นแหละนะ คือต่างคนต่างไม่ยอม คุณก็เชื่อมั่นในความคิดหรือการกระทำของคุณนะ คนอื่นเขาก็คิดว่าเขาคิดถูก เขาทำถูกแล้วนะ ก็จะอาจจะมีการกระทบกระทั่งกัน ใจเย็นๆนะคะ ถ้าต้องการให้งานมันราบรื่น เราอาจจะต้องยอมบ้าง หรือว่ายอมรับฟังบ้างนะ เขาก็เน้นประนีประนอมเนาะ มันจะ มันจะราบรื่นมากกว่า การเงินยังดียังมั่นคงนะคะนะ ยังพัฒนาต่อไปได้อีก ยังจะร่ำจะรวยต่อไปได้ในอนาคต ขอแค่อดทนทำในสิ่งที่ทำอยู่ทุกวันเนี้ยต่อไปนะคะ ทำสิ่งเดิมๆนั่นแหละเนาะ คุณมีโอกาสที่จะได้เงินมากขึ้นจากความรู้จากความสามารถจากความเชี่ยวชาญเฉพาะทางของคุณ จากคุณสิ่งที่คุณแบบว่าสั่งสมมาในเรื่องของความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญต่างๆนะคะ ที่เราถนัดนะจะทำเงินทำทองได้นะคะ เรื่องความรักจะนิ่งหน่อยคนโสดอยู่กับตัวเองนะ ไม่ค่อยได้สนใจคนอื่นนะคะ มีโลกส่วนตัว เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ต้องไปคิดเรื่องความรัก อยู่กับตัวเองมีความสุขแล้ว สบายใจแล้ว จะเหงาเหงาหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะ อย่างน้อยได้ทบทวนชีวิตตัวเอง เรื่องความรักของคนมีแฟนมีคู่ก็ต่างคนต่างอยู่เนาะมันจะเฉยเมยหรือเมินเฉยกันหน่อยมันก็จะอืดอืดเอื่อยอืดอืดเอื่อยเอื่อยแต่ก็ยังมีความเข้าใจกันอยู่นะถ้าจะให้ดีนะก็อาจจะต้องเติมความหวานหรือทำอะไรที่มันแบบไม่เหมือนเดิมจนเกินไปคุณอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากจะคุยกับแฟนหรือรู้สึกว่าแฟนเฉยชานะก็คงจะต้องแบบว่าเออคุยกันดีๆแหละนะให้กำลังใจกันหน่อยหรือบางทีก็ พูดคุยกันเยอะๆอย่าคุยแต่เรื่องเดิมๆอย่าคุยเรื่องงานอะไรแบบเนี้ยนะคะคุยเรื่องที่มันโอเคกว่านี้ที่มันดีกว่าต่อสุขภาพใจนะคะก็คงจะดีขึ้นเนาะ เรื่องสุขภาพถือว่าแข็งแรงที่ต้องดูแลเป็นพิเศษคือเรื่องของการกินการดื่มหรืองานปาร์ตี้สังสรรค์ให้พอดีพอดีบางทีถ้ามากเกินไปก็อาจจะส่งผลต่อสุขภาพได้นะคะ คนเกิดวันพุธ เลขนำโชคของคุณค่ะเลขสองมาเลขเดียวนะคะสำหรับคนเกิดวันพุธ การงานอาจจะดูนิ่งๆหน่อยนะคะตัวคุณเองอาจจะรู้สึกว่า ไอ้ที่ทำมันจะสำเร็จไหมนะจะได้ผลหรือเปล่าหรือฉันมาถูกทางไหมขอให้อดทนทำต่อไปนะคะมันนิ่งมันเงียบหรือมันดูเติบโตช้าอาจจะเป็นเพราะว่ามันต้องการเวลาอีกนานหรือบางทีเราอาจจะต้องมาคิดมาประเมินแต่อยากให้อดทนนะคะไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่อดทนทำต่อไปนะผลลัพธ์ที่ดีรออยู่แน่นอนเพียงแต่วันนี้มันไม่ค่อยก้าวหน้าแค่นั้นเองมันเห็นไม่ชัดเจนค่ะ เรื่องการเงินยังมีใช้จ่ายนะคุณต้องไม่หยุดนิ่งเนาะคุณยังคิดวางแผนถึงอนาคตอาจจะมีคนมาชักชวนให้ทำโน่นทำนี่มากขึ้นหรือบางทีตัวคุณเองอาจจะคิดก็ได้ว่าเออเราไม่จำเป็นต้องทำงานหนึ่งอย่าง ทำงานอย่างเดียวเงินอาจจะไม่พอใช้ <coughs> อาจจะต้องหาอะไรทำเพิ่มเติมขึ้นมาคุณสามารถทำได้มากกว่าหนึ่งอย่างเพื่อจะให้ได้เงินมากขึ้นนะคะลองหาดูเนาะพิจารณาดู นะเรื่องความรักนะอาจจะยังไม่เด่นเท่าไหร่วันนี้คนโสดก็สนใจแต่งานนะคุณสนุกกับเรื่องงานสนุกกับเรื่องอื่นนะยังไม่พร้อมที่จะเอ่อเจอหรือคบกับใครแบบจริงจังเนาะยิ่งคนเอ่อคนโสดที่เป็นผู้ชายวันพุธนะคะคุณยังสนุกกับงานนะส่วนผู้หญิงวันพุธเองเนี่ยต่อให้มีคนเข้ามาพูดเข้ามาคุยมันก็ยังดูฉาบฉวยดูผิวเผินนะคะเขายังไม่ได้เหมือนกับบางทีเราเขาก็จีบหรือบางทีเขาก็หายไปนะก็ดูกันไปเรื่อยๆดีกว่า คนมีแฟนมีคู่นะอาจจะมีปัญหากระทบกระทั่งกันบ้างเรื่องแบบเล็กๆน้อยๆนะคะเพราะความใจร้อนนะความใจร้อนของคุณความใจร้อนของแฟนนะไม่ถึงไม่ไม่เป็นอะไรที่มันแบบว่าหนักหนาสาหัสนะคะไม่ต้องห่วงเนาะเราแค่ใจเย็นๆนะคะ เรื่องของสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะคะโดดเด่นมากสำหรับคนที่เจ็บป่วยนะการดูแลจากคนรอบข้างกำลังใจที่ดีจะทำให้คุณฟื้นตัวเร็วแล้วก็จะหายในเร็ววันค่ะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ เลขนำโชคของคุณ หนึ่งศูนย์สองหนึ่ง นะคะ หนึ่งศูนย์สองหนึ่ง การงานดีแล้วก็ถือว่าโดดเด่นนะคะ ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรด้วยศักยภาพของคุณ ความสามารถของคุณนะคะ บริหารจัดการได้ทุกอย่าง ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไร ทำธุรกิจส่วนตัวทุกอย่างก็ได้ ได้ตามที่คุณต้องการ เจรจานะคะ พูดคุยเจรจาทางธุรกิจถือว่าประสบความสำเร็จสูงมาก คุณจะเป็นฝ่ายได้เปรียบ คุณจะทำทุกอย่างได้ดี คนที่ทำงานประจำผู้หลักผู้ใหญ่ยังให้การสนับสนุนโอกาสเติบโตก้าวหน้าเนี่ยมีสูงมากนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้การงานดีมาก แต่การเงินรายจ่ายจะเยอะไปนิดนึง แต่ส่วนใหญ่มันก็เป็นรายจ่ายที่คุณรู้อยู่แล้วว่าต้องจ่าย เพราะฉะนั้นก็ไม่มีอะไรพลิกโผนะคะ เรารู้ว่าเราต้องจ่ายอยู่แล้ว สิ่งที่จะต้องระมัดระวังก็คือบางทีรายจ่ายที่มันมากเกินไป หรือบางทีด้วยสภาพจิตใจความท้อแท้ว่าเออทำไมต้องเสียเงินเยอะจังเลยนู่นนี่นั่นนะอาจจะต้องสร้างแบบว่าเอ่อ เขาเรียกว่าความเป็นนักสู้ ความเป็นนักต่อสู้ หรือการวางแผนที่มันรัดกุมมากขึ้น ลดรายจ่ายได้ก็ต้องลดนะคะอ่ะก็ต้องสู้กันต่อไปนะคะ วันนี้แก้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้ได้ เรื่องของความรักดีนะคะ คนโสดก็จะ คนที่เลิกรากับแฟนมานะคะ ก็จะ move on ได้แล้วนะ จะมีโอกาสใหม่ๆ มีคนใหม่ๆเข้ามานะคะ มีโอกาสจะเจอคนถูกใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นคนทางไกลนะ อาจจะเจอทางออนไลน์พูดคุยแชทกันก่อนเนาะ มีโอกาสเป็นต่างชาติได้ด้วย โอกาสในการสานสัมพันธ์ต่อไปมีสูงมาก เพียงแต่ตัวคุณไม่รีบนะ แม่หมอมองว่าคุณเองคุณยังรู้สึกว่าคุณสบายใจ คุณพยายามตั้งเป้าหมายในชีวิตที่ไกลออกไป คุณคุณจะไม่คิดแค่แบบว่าผิวเผินนะ คบกับใครคุณคุยได้นะคะ คุณคุยได้ คุณ เอ่อ เปิดใจรับคนใหม่ๆเข้ามาแล้ว เพียงแต่ว่าไม่รีบร้อนในการพัฒนาความสัมพันธ์ ถือว่าแบบนี้มีความสุขดีแล้วสบายใจนะคะ ไม่ได้ผูกมัดอะไรกันมาก คนมีแฟนมีคู่ความรักดีมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ทะเลาะกันมาก่อนหน้า โอกาสได้ปรับความเข้าใจ โอกาสได้แบบว่ามาช่วยกันคิด ช่วยกันแก้ไขปัญหาแล้วกลับมารักกันเหมือนเดิมเนาะ ส่วนท่านไหนที่แบบว่าแม่หมอไม่อยากรักเหมือนเดิมแล้ว อยากจะไปอยากจะจบนะคะ มีโอกาสที่จะจบด้วยดี เพราะว่าคุณกับแฟนคุณนะคะ จะได้มาพูดมาคุยกัน และจะมีข้อสรุปร่วมกันที่พอใจทั้งสองฝ่าย มีความสุขทั้งสองฝ่ายนะคะ ถือเป็นอีกวันที่ชัดเจนละนะคะ เรื่องความรักความสัมพันธ์ เรื่องของสุขภาพยังถือว่าสมบูรณ์แข็งแรง คนที่ทุ่มเททำงานเยอะๆ เครียดเรื่องงานก็จะมีแบบว่าเออมีปวดหัวมีไมเกรนบ้างนะคะ คนที่ทำงานแบบเอ่อทำอยู่ทั้งวันทุ่มเทไม่ค่อยได้ลุกไปไหนนะคะ ก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารนะคะ ก็จะประมาณนี้เล็กๆน้อยๆนะคะ แค่เราดูแลตัวเองให้ดีนะ ทำให้มันสมดุลนะคะ นั่งนานนะ เรารู้ว่าเรานั่งนานแล้วก็ต้องแบ่งเวลาลุกไปทำนู่นทำนี่ หรือแบ่งเวลาออกกำลังกายบ้าง ถ้าทุกอย่างมันสมดุลนะคะ การทำงานการกินการอยู่การพักผ่อนการออกกำลังกาย สุขภาพก็ดีอยู่แล้วนะคะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ เลขนำโชคของคุณนะคะ หกสาม ค่ะ หกสาม การงานนะ วันนี้ปล่อยไหลเลยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ยังไปของมันได้เรื่อยๆ แต่มันอาจจะมีเรื่องของความล่าช้า มีอืดๆเอื่อยๆนะ สิ่งไหนที่เกิดปัญหาแล้วเราแก้ไขได้ก็แก้ไขไปก่อน แต่ถ้ารู้สึกเหมือนกับว่า เอ้ย มันยังแก้ไขไม่ได้ มันยังดูทำอะไรไม่ได้เลยนะ สิ่งที่ทำได้ก็คือเดี๋ยว ปล่อยไปเรื่อยๆ แค่ประคองตัว เดี๋ยวพรุ่งนี้วันมะรืนนะ เดี๋ยววันต่อๆไปทุกอย่างมันจะเริ่มคลี่คลาย คุณจะมีทางออก มีทางไป มีทางแก้ไขนะคะ ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างโอเคเนาะ เรื่องการเงินอาจจะมีแบบไม่สบายใจบ้างเนาะ เอ่อ ออกแนวผิดหวังมากกว่าจะสมหวัง ต้องลดความคาดหวังลงนะ ปัญหาการเงินที่เกิดขึ้นในวันนี้มันเป็นแค่ปัญหาจุกจิก ซึ่งคุณไม่ต้องไปใส่ใจมันมากนะ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน ประคองตัวไปก่อน แล้วเดี๋ยววันต่อๆไปค่อยว่ากันนะคะ ไอ้ที่คิดว่าจะได้มันอาจจะยังไม่ได้ในวันนี้เนาะ เรื่องของความรักค่ะ คนโสดนะ ไม่ได้ดั่งใจเนาะ วันนี้ไพ่ดาบมาหมด เพราะฉะนั้นอย่าไปโฟกัสเรื่องความรักจะดีที่สุด เราอยู่ของเราแบบนี้แหละ ทำมาหากินของเราต่อไป บางทีคนที่เข้ามาคุยก็ยังไม่ใช่นะคะ ยังไม่ได้ดั่งใจเราคนมีแฟนมีคู่นี่ต้องระวังนะคะ เพราะมันพอมันเป็นดาบเนี่ย โอกาสจะทะเลาะ หรือโอกาสที่จะเป็นสถานการณ์ที่มันค่อนข้างที่จะตึงเครียดนะคะ พูดจาไม่เข้าใจกันเนี่ยมีสูงมาก ดังนั้นต้องใจเย็นๆใจร่มๆ แล้วก็หลีกเลี่ยงการปะทะคารมกันในทุกในทุกแง่มุมนะคะ สุขภาพถือว่าสมบูรณ์แข็งแรงนะ อาจจะต้องพยายามที่จะ เอ่อมีการออกกำลังกาย หรือมีการดูแลสุขภาพที่ดีขึ้น หรือบางทีอาจจะต้องมีการแบบว่าลงทุนในเรื่องของสุขภาพบ้างนะคะ แต่ยังถือว่าดีอยู่เนาะ ไม่มีอะไรต้องห่วงค่ะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ เลขนำโชคคนเกิดวันเสาร์เลขหกมาเลขเดียวนะคะ เลขหกค่ะ เรื่องของการงานวันนี้งานโดดเด่นมากๆสำหรับคนเกิดวันเสาร์นะคะนะถ้าคุณทำงานประจำผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ คุณอาจจะได้ทำงานใกล้ชิดผู้หลักผู้ใหญ่ หรือบางทีคุณจะมีโอกาสแสดงความสามารถและผู้ใหญ่เขาจะเห็นความสามารถของคุณ โอกาสที่เขาจะช่วยผลักดันให้คุณก้าวหน้า โอกาสที่จะช่วยให้งานสำเร็จมีสูงมาก หรืออาจจะบ่งบอกถึงตัวคุณเองนะคะ ต้องทุ่มเทบริหารจัดการทุกอย่าง ซึ่งทุกอย่างเป็นไปด้วยดี เพราะเป็นไพ่ที่ดีมากๆ เพราะฉะนั้นเชื่อมั่นในตัวเองเข้าไว้ ลุยเต็มที่และความสำเร็จมาแน่นอนค่ะ เรื่องของการเงินนะคะ ก็ยังดียังมีใช้มีจ่าย แต่ว่ามันก็ยังไม่แน่นอนเท่าไหร่เนาะ เราเองเราอาจจะต้องพยายามที่จะมองหาหนทางที่จะทำเงินได้มากขึ้น บางทีเราสิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้ เราอาจจะรู้สึกว่ามันไม่พอละนะ มันทำเงินได้ไม่พอหรืออะไรแบบนี้ หรือบางทีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเดินทางนะ ค่าใช้จ่ายเรื่องของงาน ค่าใช้จ่ายในเรื่องของการดูแลลูกหลานบริวารอาจจะทำให้จ่ายมากขึ้น ทำให้รู้สึกว่ามันไม่พอแล้วนะ นะ ก็ต้องหาอะไรทำให้มากขึ้นเนาะ นะ แต่ยังเอาตัวรอดได้อยู่ ส่วนความรักไปเรื่อยๆ เอื่อยๆ ค่ะ คนโสดก็ <laughs> คือมันเป็นไพ่งานขึ้นมาทั้งหมด นั่นหมายความว่าวันนี้อย่าไปสนใจเรื่องความรักดีกว่านะคะ เรามีงานที่ต้องทำ มีเรื่องของความสำเร็จการงานที่ยังต้องไปเรื่อยๆ ยังต้องดูแลเรื่องงานตัวเอง เพราะฉะนั้นโฟกัสเรื่องงาน ความรักต่อให้มีคนคุยหรือยังไงก็ตามแต่ มันยังไม่ได้มีอะไรที่ชัดเจนในวันนี้นะคะ คนมีแฟนมีคู่นะคะ ด้วยความที่ไพ่งานมาเยอะ นั่นหมายความว่าคุณสนใจเรื่องงาน สนใจเรื่องความสำเร็จของงานมากกว่าที่สนใจแฟน หรือบางทีต่อให้คุณสนใจเขา เขาก็สนใจเรื่องงาน เพราะฉะนั้นวันนี้ต่างคนต่างใช้ชีวิตกับการทำงาน แล้วความรักความสัมพันธ์มันก็เลยไม่เด่น ถ้าเรารู้สึกว่าเออเรากลัวว่าอนาคตมันจะไม่ดี เราก็ต้องแบบว่าเออบางทีช่วงที่งานน้อยๆ ช่วงที่เรามีช่วงพักก็ต้องอาทักทายกันไปหน่อยนะคะ แสดงความรักนะพูดจาดีๆต่อกันเอาใจใส่กันก็คงจะทำให้ทุกอย่างมันมันมันดีกว่าเดิมไปหน่อยเนาะ อย่าอืดอย่าเอื่อยจนเกินไปในเรื่องความรัก สุขภาพนะวันนี้อาจจะ ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่เนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความความคร่ำเคร่งกับบางสิ่งบางอย่าง หรือบางท่านอาจจะมีขาดความระมัดระวังบ้าง อาจจะมีโอกาสที่จะ ปวดหัวนะคะ มีการปวดหัวหรือมีการบาดเจ็บบริเวณศีรษะอะไรแบบเนี้ยก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นนะคะ ดวงประจำวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เป็นกำลังใจให้กันทุกวันนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ พรุ่งนี้มาเช็คดวงกันใหม่ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ